สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน พามาเบิงพลูด่างพี่น้อง บ่ อันนี้ ชำบ่ทันถึง5 มื้อเด้อพี่น้อง ชำบ่ทันได้ถึง5 มื้องามงามเบิ่งนะ เนี่ย มันติดง่ายพี่น้อง นี่ดึงออกมาจากต้นขั้วมันพี่น้องนี่ เห็นปะ ดึงออกมาจากนี่เด็ดออกมาจากยอดมันมอง นี่ ชำง่ายง่ายพี่น้องมันตายมันบ่ตายง่ายเด้ไอ้พลูด่างนี่ อันนี้มันเครือนี่ยอดนี่กำลังป่งออกมานี่ข่อยเด็ดมัน ให้เบิ่งเด้อพี่น้องมัน ยอดมันกำลังออกมาอีกเห็นปะ นี่ยอดนี่ แล้วก็ไอ้ติ่งน้อยๆนี่ นี่กำลังออกมาอีก คันเฮาเด็ดแล้วยอดมันสิป่งมาอีกเนี่ย เนี่ยยอดมันเนี่ย พลูด่างชำง่ายบ่ตายง่ายเด้อพี่น้อง จ้ะ งามงาม เอาปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้งัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หยังพี่น้องเอา ผลไม้เฮาหมักเบิ่งแน่ล่ะ อันนี้กับพลูด่างคือกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์ นี่อันนี้เพิ่งชำไปคือกันนี่กำลัง อันนี้บ่แม่นยอดมันเด้พี่น้องบ่ได้เอายอดมันมาชำ เอาเคิงๆมันกำลังแตกยอดออกมาอีก นะ เหน็บไว้เหน็บไว้นี่ อันนี้มันเด่นขึ้นมานี่กระเด็นขึ้นมาเหน็บไว้ซื่อๆ จับมันแล้วมันกระเด็นขึ้นมา ยอดมันกำลังโผล่นี่พี่น้องเอ้ย นี่พลูด่างอันหนึ่งเด้นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยงัวปุ๋ยขี้งัวขี้หยังเด้พี่น้อง อัน ปุ๋ยหมัก อันหมู่นี้คือกันต้นไม้ประดับหมู่นี้คือกัน เศษผักเศษผลไม้ เฮาเอาไปหมักพี่น้อง หมักให้มันเปื่อยเอาใส่ เอาใส่ถัง พวกเศษผักเศษผลไม้นี่ฮะ เฮาเอาใส่ถัง ให้มันเปื่อยแล้วก็ผสมกับไป น้ำซาวข้าวเฮา เราก็เอานมเปรี้ยวใส่พี่น้อง แต่ว่าหันเฮาบ่ใส่นมเปรี้ยวก็ได้แต่ว่าคันคิดว่า คันคือหมายความว่าเฮาใส่นมเปรี้ยวนี่มันมีจุลินทรีย์อยู่ในหั้นเพื่อว่าเฮ็ดให้พืชผักมันเปื่อย พอมันเปื่อยแล้วมันสิบ่เหม็นพี่น้อง เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลเฮากินกาแฟนี่ล่ะใส่ได้ ประมาณจัก3ช้อน คันกะละมังใหญ่ก็ใส่เพิ่มเข้าไปพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลนี่มันสิเป็นในส่วนผสม ให้มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ เราก็เอา พอมันเป็นแล้วก็เอามาฉีดพี่น้อง นะ มาฉีดแล้วก็สิยอดพืชยอดหยังก็สิใหญ่ เดี๋ยวนะ มันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยบ่มีพิษมีภัย ดีกว่าเฮาไอ้เศษผักเศษผลไม้ที่เฮาเอาไปถิ่มซื่อๆ เฮาเอาใส่ถัง ถิ่มไว้หลายๆมื้อให้มันเปื่อยมันเปื่อยแล้วเฮาก็คือว่าเฮาสิใส่พร้อมกับไอ้ตอนเฮาหมัก ใหม่ๆนี่เฮาใส่นมเปรี้ยวเข้าไปพร้อมแล้วก็น้ำซาวเข้าไปพร้อม แต่ว่าคันเฮาใส่น้ำไปนี่ผักมันสิเปื่อยยาก เฮาถิ่มไว้ ซื่อๆนี่ บ่ต้องใส่น้ำมันสิเปื่อยง่าย คันเฮาใส่น้ำนี่มันคือไปชะลอการเปื่อยของเศษผักเศษผลไม้ บ่ต้องไปซื้อหาปุ๋ยหยังได้เศษผักเศษหยังนี่ล่ะพี่น้อง นะ ข้างนอกก็ใส่คือกันแล้วเว้ยเฮามาบัดเฮาเอามาใส่นั่นเฮามาผสมน้ำแล้วก็ฉีดหรือว่าสิมาหดต้นโคนมันก็ได้เด้อพี่น้อง แต่แนวงามๆ นะ ใบโหระพา ให้เบิ่งใบโหระพา ใบโหระพางามงามพี่น้องบ่อยากเปิดประตูออกไปมันร้อนหลายพี่น้องเอ้ยก็เลยอยู่ใน เดี๋ยวนะ ใบโหระพาอันนี้เอามาเสียบไว้ซื่อๆเด้อพี่น้อง ซื้อมากินแล้วก็มาเสียบไว้ งามบ่ ปุ๋ย งามน้ำปุ๋ยยังวะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง คันคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อหมู่ ต่อเพื่อนก็แชร์แหน่เด้อพี่น้อง ได้ความรู้ดีๆ ที่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดปุ๋ยใส่เอง